คนเรามีชีวิตอยู่ได้ยังไงก็เพราะมีหัวใจในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และส่งเลือดที่มีออกซิเจนต่ำไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกระบวนการการทำงานของหัวใจ และหลอดเลือดของมนุษย์กันนะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ย หัวใจอ่ะก็จะรับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายที่เป็นเลือดดำเนาะมาจาก inferior vena cava กับ superior vena cava เข้ามาอยู่ที่หัวใจห้องบนขวา right atrium จากนั้นก็ผ่านไปที่ลิ้น tricuspid สู่หัวใจห้องล่างขวา left ventricle ไปที่ลิ้น semilunar เข้าสู่เส้นเลือด pulmonary artery ส่งเลือดไปฟอกที่ปอด และหลังจากนั้นก็ส่งเลือดกลับมาทางเส้นเลือด pulmonary vein vein เนี่ยคือหลอดเลือดที่นำเลือดเข้าสู่หัวใจ เส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่ผนังบาง ไปอยู่ที่หัวใจห้องบนซ้าย หลังจากนั้นก็ผ่านที่ลิ้นไบคัสปิด เข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้าย left ventricle หัวใจห้องล่างซ้ายก็จะบีบตัวไปที่ลิ้น semilunar หลังจากนั้นขึ้นไปที่เส้นเลือดเอออร์ตา และเส้นเลือดเอออร์ตาเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นเส้นเลือดที่นำเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นเส้นเลือดที่มีผนังหนาที่สุด ความเร็วของกระแสเลือดเร็วที่สุด และแรงดันเลือดสูงที่สุดด้วย ตอนนี้ก็ขอจบนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครถูกใจก็สามารถกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้หยกด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย